สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังรับรับชมอยู่ ตอนนี้ลุงหนวดอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ในสวนหลังบ้านอยู่ในเรือน เรือนเพาะชำเรือนกระจกนั่นเอง พามาชม การสะสมของหมู่พันธุ์กุหลาบหินและ กล้วยไม้ครับ กล้วยไม้พันธุ์ของออสเตรเลียเนาะกล้วยไม้ มาดูว่ามีเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ในช่วงหน้าหนาว ลุงก็เอามาเก็บ ไว้ในเรือนกระจก ถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะ ไม่เหลือครับ เพราะว่าอากาศหนาวเย็น เจอเกล็ดน้ำแข็งลงนี่ก็ไปแล้ว มันอยู่ที่ไร่อะที่ไร่ของลุงตอนเอาลุงเอาลงให้ชมช่วง คลิปที่แล้วอ่ะ ครับไม่เหลือแต่ที่บ้านก็ยังยังดีหน่อยก็ไม่ไม่หนัก เหมือนอยู่ที่ไร่ครับ นี้อยู่ เรือนกระจกที่บ้านนะครับที่บ้าน ในส่วนหลังบ้านลุงนี่ลุงสะสมกุหลาบหิน แล้วก็คงเพื่อนเพื่อนเพื่อนบางคนคงจะรู้นะว่าการ ขยายพันธุ์กุหลาบหินนี่ง่าย ง่ายมาก บางคนรู้นะ บางคนยังไม่รู้ก็ง่ายๆให้ลุงเอาเห็นไหม ลุงเอาใบจิ้มลง เอาใบจิ้มลงดินเงี้ยก็ลองขึ้นมาเล็กๆเห็นไหม ออกรากขึ้นมา แล้ว นี่สักพักก็จะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้โผล่ขึ้นมาเห็นไหม โผล่ขึ้นมา นี่เห็นไหมขึ้นมาสองสองจุด ก็พอมาฝั่งนี้เห็นไหมขึ้นมาเต็มเลยไหมขยายพันธุ์ง่ายเอาใบจิ้มลงดินครับดินอย่าชุ่มจะจะแฉะมากเกินไป แห้งๆหน่อยหนึ่ง นี่จะได้ขึ้นมาไงแล้วก็เห็นไหม พวกกลุ่มพวกนี้กลุ่มที่ลุงเอาใบจิ้มนะใบจิ้มลงก็ได้ เยอะเลยเยอะขนาดนี้ หลายอย่างครับหลายอย่างหลายพันธุ์หลายสไตล์ลุงก็ยังไม่ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรบ้างสไตล์แบบไหนบ้างแต่ที่ที่รู้ๆคือกุหลาบหินเนาะกุหลาบหิน สะสมไปเรื่อยๆครับเป็นปีไปดูเล่นทำเวลากิจการว่างๆก็ทำไปเล่นๆไป นี่เห็นไหมเนี่ย ลุงเอาลง เต็มเลยตอนนี้ อันนี้สวยเนี่ยเนี่ยสวยเป็นเป็นมีมีดอกด้วย ดอกก็มี จะโผล่ขึ้นมา สวยดี แล้วก็ พันห้อยลงมานี่คือพันอะไร หางอะไรนะหาง จระเข้อะไรนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะยาวครับนี่ ยาวสูงเลยนะ นู่น อยู่ในกระถางนี่หลายปีแล้วนะเนี่ยหลายปีละ หลายกระถาง หลายกระถางครับสวยงาม กำลังดกเลยชอบไปแห้งแล้วก็ชอบอยู่ที่ร่มนะที่ร่ม อยู่ที่แดดไม่ได้ แล้วนี้ก็อะไรก็ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ลุงเอาดินจิ้มลงดินเขาก็ลงขึ้นมาเขาก็เป็นพวงลงมา พันกับกุหลาบหินนะพันเดียวกันกับกุหลาบหินไปทีนี้มาดู กล้วยไม้กันครับกล้วยไม้ลุงเลี้ยงไว้แบบไหนดูสิ กำลังออกดอกครับตอนนี้ ปีนี้ออกดอกไม่มากเท่าไหร่ออกดอกประมาณสี่กระถางครับปีนี้ กล้วยไม้นี้เมืองไทยลุงก็ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่าเนาะแต่ของออสเตรเลียครับ สวยงามไหมหลากหลายสี เวลาหน้าหนาวเขาก็จะ ออกดอกหน้าร้อนจะไม่ออกดอกนะออกดอกเฉพาะช่วงช่วงหน้าหนาวช่วงอากาศเย็นๆดูนี่ดิ สมความสวยงามครับสีสีเหลืองๆอ่อนๆนะ ผสมฝั่งนี้ก็เป็นสีแดงๆหน่อย กระถางสีเขียวนี่กระถางนี้หลายหลายช่อนะ นี่ฝั่งด้านหลังก็หลายช่อนะ นู่นนะ กำลังออกดอกก็มีหลายช่อ เนี่ยถ้าหน้าหนาวมามันปุ๊บนะเขาจะตั้งไงก็หน่อเขาจะโผล่ขึ้นมาจากไอ้จากช่อเนี้ยโผล่ขึ้นมา แล้วก็ค่อยออกดอกออกดอกนานครับ เป็นเป็นเดือนละ บางครับบางทีสองถึงสามเดือนครับดอกอย่างเงี้ยนะอยู่ทนนาน จนกว่านั่นแหละจนกว่าเดือนอ่า ประมาณต้นต้นเดือนตุลาก็จะหมด ดอกเขา อยู่เนี้ยทนนานเลยถ้าถ้าไม่ร้อนมากเกินไปนะเนี่ย น้ำลุงก็จะลุงไม่ให้น้ำเลยแหละหน้าหนาวลุงไม่ให้น้ำเลย เนี่ยสวยงาม อยู่นานครับอยู่นาน มาฝั่งข้างหลังคือ ดอกอะไรดอกอันนี้ดอกโบตันใช่ไหมครับว่าดอกอะไรลุงก็ไม่ทราบภาษาไทยเรียกดอกอะไรนี่นี่ ลุงก็จิ้มลงดินก็ก็ขึ้นมาถึงเวลาดอกเขาก็ขึ้นออกดอกให้ให้ให้ชม อ่านี่ครับสวน กระจกของลุง ไม่มีอะไร มีแต่ความสะสมเล็กน้อยๆไป เวลาว่างๆก็มาทำให้เขาเอาดินอ่าพรวนพรวนดินเอาลงดินให้เขา อืม ไปลุงเขาเปิดประตูออกไปข้างนอกก่อนข้างนอกก็เอาฝนกำลังตก นี่ก็หนาวเย็นด้วยข้างนอกตอนนี้ ไป เป็นไงบ้างเอ่ยทีนี้สวย <laughs> สวยงามเนาะ โอเคนะครับผมลุงก็ไม่มีอะไรมากก็รีวิวให้ชมกันในเรือนกระจกของลุงว่ามีสะสมอะไร ไป ออกมาข้างนอกก็นู่นมืดฝนตกบ้าง เย็นไปหมดตอนนี้ นกก็รอกินอาหารอยู่ข้างบนโน้นต้องให้อาหารนกด้วย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นแล้วลุงพามาชม ดอกกันนี้กัน เห็นไหมสีส้มๆเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรลุงก็อ่าอ่าอะไรนะไอ ออกดอกนานแล้วเนี่ยดิ ยัง ยังไม่โรยราเลยนะนานเลยแต่ นี่ ชื่ออะไรนะลุงจำมาได้หักลงมาข้างล่างใช้ลมพัด โอ้ย ลมลมพัดนะ ไคเออไฟไคอ่าไฟโฟเฟียครับ ไฟโฟเฟียชื่อดอกเขานะ ตัดใส่ใจกันก็สวยงามดีดอกเนี้ย ขยายพันธุ์เนี่ยแช่แช่ถ้าดอกแห้งปุ๊บนะเอาเอาตรงแห้งๆเนี้ยอย่างเงี้ย ลงดินนะ ขึ้นมาเต็มเลย <laughs> ออกดอกง่ายครับ ไคไคโฟเฟียครับไคโฟเฟีย ชื่อของเขา ไปโอเคโอเคนะครับผมไงก็ลุงก็ขอจบทีนี้ <laughs> ดูคนดิ หนาวเย็นไปฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ให้อาหารนกกับนกรออาหารแล้วเต็มอยู่นะเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม